ว่าจะยิงสิบสองประตูรวด นะครับเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สี่สิบสองท่านผอจากโรงเรียนเทศบาลสี่ของเรานั่นน่ะ นะครับท่านผอสุคน ท่านผอสุคนบอกวันนี้ปิดโรงเรียนเลย แต่ไม่ให้เด็กมาชม อาย ไม่อยากให้เด็กเห็นภาพอะไรที่มันมันเห็นไปแล้วมันจะจดจำเพราะนั้นปิดโรงเรียนให้เด็กอยู่บ้านเลยห้ามออกจากบ้าน กลัวครูผู้ปกครองพาไปดู เออเด็กสำนักเด็กสำนักทุกคนนะครับ อ่าเจอแล้ว ต้องมีคนเอาของผมไปซุกแน่เลยเห็นโทรศัพท์เครื่องละสามพันห้าแล้วอยากได้กันแน่เลยขอบพระคุณท่านรองประกรณ์เจอโทรศัพท์แล้วครับสบายใจละ ถ้ามันหลุดแล้วกลับไปถึงระยองนะชีวิตนี้ผมซวยตายทั้งชีวิต ผมผมตายทั้งเป็น นะท่านท่านนายกครับท่านเป็นเหมือนผมไหมโทรศัพท์เนี่ย นะครับ ด้วยถูกพระคุณถ้าปาลงมาเนี่ยผมไม่รับเลยนะผมเอา ไอโฟน เครื่องใหม่เลยนะ โทรศัพท์ท่านกับของผมเนี่ยแม่บ้านเปิดไม่ได้เลยนะ เป็นความน่ากลัวนะครับ เย็นนี้อย่าลืมนะครับประมาณสามโมงเย็นก็จะมีคู่ชิงที่สามแล้วก็คู่ชิง ที่หนึ่งนะครับเกมการแข่งขันก็ นี่แหละครับถ้าท่านเปิดชมอยู่ทางบ้านนะครับเน้นประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งท่านไม่ต้องเอาโทรทัศน์ของท่านที่บ้านไปซ่อมนะครับ โทรทัศน์บ้านที่บ้านของท่านไม่เสียนะครับ ทำไมภาพมันแลเดินช้าอย่างเลยโทรทัศน์เราเสียหรือเปล่า นะครับอันนี้มันเป็นเป็นเกม สโลว์โดยอัตโนมัติ ไอ้เรื่องคุณครูศูนย์เด็กเราเนี่ยที่แรกก็มาผมไม่รู้มาทำไมไปมาเขาเป็น เป็นเมียตากล้องกันไปแล้วเนี่ย ท่านรองประกรณ์ ไอ้ท่านเล่นเลยค่ะโจ๊กบอสผมก็มีชุดที่ผมใส่นะ ถ้าผมลงไปเนี่ยชนะแน่เลย
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนชุดแล้ว
มีชุดหรือเปล่า
เอา เอาไม้ให้เขาเอาไม้ให้เขา
มีชุดหรือเปล่า
เอาไม้ให้เขาก่อน
มีชุดหรือเปล่า
เอาไม้ให้เขาไปก่อน
มีชุดหรือเปล่า
โดยตัดตัดไม้เดียว
นี่ พี่บอลพี่บอลจากสมาคมโอ้ยอันนี้เป็นกำลังหลักเลย พี่บอลบอกว่าพอผู้ดิตมีอย่างเดียวข้าวไข่เจียว ถ้ามีชุดให้ผมนะวันนี้ เดี๋ยวผมจะลง quarter สี่กับท่านท่านสวเลย เตรียมชุดไว้เลยนะท่านเลขาโจ๊ก ถ้ามีชุดเนี่ยเดี๋ยว quarter สี่เจอผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งลูกๆจากโรงเรียนเกาะสมุยนะครับแต่ท่านผอท่านนำทีมมากำลังเดินทางกลับ ลูกๆก็กลับไปเรียนต่อภาคบ่ายนะครับไม่ใช่หนีกลับบ้านไปเที่ยวตามห้างนะ น่ารักมากลูกๆเราชุดนี้ นี่ท่านเลขาท่านดูผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่ บอกว่าไม่เคย เรื่องพูดเยอะสัญญาตัดเลยอ่ะเขาเขาไม่อยากให้พูดเลยผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่บอกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการนั่งดูเกมไม่ใช่เหนื่อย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 กายนะ เหนื่อยใจที่ต้องมา ผู้ตัดสินที่สี่จากเกมแบบนี้อ่ะ อันนี้ท่านสมาชิกสภาเทศบาล นี่นี่ท่านสทจำได้ท่านสทอะไรนะ เบอร์สิบแปดใช่ไหมสทอะไรอ่ะ ชื่อเล่นอ่ะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
สทโอ๊ตวันนั้นเอากระชายให้ผมสองมวน โอ้โหพูดออกไปทำไมไม่รู้ลืมล้อเล่นล้อเล่น
เมาอยู่ทั้งวันเลยใช่ไหม
ออกกระดูกทั้งวันก่อนลงกระดูกไปหรือยังอ่ะสมุนไพรเนี่ย โอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนบอกพอต่อไปไม่เลือกแล้วอันนี้เราล้อเล่นนะครับต้องขอบคุณสมาชิกสภาเทศบาลหลายท่านเลย นะครับท่านสทติท่านเปลี่ยนชุดท่านลงหรือยัง
ลงแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
พอตอนแรก
เร็วจริงๆนะไอ้เรื่องนี้เร็วจริงลงเร็วออกเร็วเนี่ย
สอตอ สอสอตอโอ๊ตเมียสามกำลังดี
สทโอ๊ตเมียสาม นะอันนี้ผมผมด้วยความเคารพท่านสมาชิกสภาอย่าหาผม ก้าวล่วงในเรื่องของ สถาบันครอบครัวนะเขาบอกว่าเมียสามก็ต้องเน้นเดี๋ยวเผื่อ ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวก็จะว่าพิธีกร พอสำนักนี่
ขอตอแดงให้ข้อมูลนะ
ในนี้ในสนามมีสทกี่คนเนี่ย
เมียใจยักษ์นะ
เอ้ยแต่แต่นี่นี่นี่ดูบอสผมท่านท่านรองประกรณ์นะมีแต่คนถามว่าผอท่านรองประกรณ์น่ะแม่บ้านเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม บอกใช่อ่ะแล้วเขาอยู่สมุยเขามีไหม ไม่มี ไม่มีอ๋อสี่โอ้นิ้วโป้งงอแสดงว่าสี่ ไม่มี
เขาจะฟังภาคบอล
อ๋อมีภาคบอลด้วยเหรอ ว่า มันเป็นความสุขนะจากการได้อำพวกสมาชิกสภาพวกผู้บริหารเทศบาลเนี่ยเวลาเวลาไปจัดงานที่ไหนเนี่ยผมชอบอำผมมีแปลนย้ายด้วยฮะ เพราะนั้นผมถ้าเกิดใครเขาบอกว่าผู้บริหารอยากย้ายเร็วต้องต้องอำผู้บริหารให้เยอะ นะครับพวกข้าราชการจะย้ายเร็วต้องอำผู้บริหาร ยัง ฟาว ผู้ตัดสินครับเรามี วี เอ อาร์ นะฮะกรรมการ วี อาร์ อยู่ข้างบน นะครับ ถ้าอยากดูเดี๋ยวไปดูจอนู้นเลย เข้าไหม ผู้ตัดสินเข้าไหมครับ เข้าแล้วนะ เข้าแน่นะผู้ตัดสินอ่ะขอเสียงปรบมือครับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมทีมนี้ทีมไหนอ่ะ ทีมของ เอส เอ อาร์ ทีมชาตินำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ท่านอาจารย์ชันวิทย์ อยู่ทีมนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ทีมที่โดนไปแล้วหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ท่านอุตส่าห์มาจากกรุงเทพท่านเลือกทีมก่อนมาก็ได้นะครับรอบต่อไปนะฮะ ท่านอาจารย์บอกโอ้น่าจะเลือกทีมก่อนมาเนาะ นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สกอร์นำไปแล้วนะครับ เรามีไวๆบริการอยู่ด้านหลังด้วยแต่ขอความกรุณานะครับวันนี้สนามสะอาดทีเดียวเชียวนะครับขอขอบคุณทีมจากสาธารณสุขนะครับดูแลเรื่องถังขยะแล้วก็ทีมมาดูแลความสะอาดเพราะฉะนั้นท่านทานอาหารแล้วขอความกรุณาทิ้งในถังขยะที่เราจัดเตรียมไว้ด้วย พี่พี่ไปได้หัวหน้าศูนย์ผมตอนไหนเนี่ย หัวหน้าศูนย์ผมพี่ไปได้กันตอนไหน
แล้วก็กลับมาชมเกมในสนามกันต่อนะครับ
อ๋อนี่มีมีภาคกันอยู่เลยนะเหรอผมผมนึกว่าไม่มีแล้วเนี่ยผมเลยพูดไปเรื่อยอ้าวพี่ดีเจฟ้าว่าต่อเลยครับ
เอา ผมไปอยู่เกาหลีใต้ซะแล้ว
ผมผมนึกชื่อใครไม่ออกนะผมก็จะพูดชื่อไปเลยอะดูเหมือนแบบรู้จักจริงไง
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับในครึ่งหลังนะครับก็เมื่อสักครู่นี้ทางด้านของ เอส เอฟ เอ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเราดูครับว่าในครึ่งหลังที่ทางด้านของท่านรองประกรณ์กำลังชาร์จอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พี่พี่ยังแค่ประชาสัมพันธ์ว่าให้ดูต่ออีกเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะได้เห็นว่าเป็นการแผนที่เรียกว่าสมุย วี ไอ พี จะเปิดแผนบุกครับ
เด็กๆเด็กๆเอาถั่วต้มมาให้คณะผู้บริหารข้างบนหน่อยแล้วข้างบนอยากกินถั่วต้ม ถั่วต้มมันมัน
เอาละโยกไปคราวนี้ล้ำหน้าครับทางด้านของหมายเลขหกสิบเจ็ด เอส เอฟ เอ ครับ ก็ครึ่งหลังครับทางด้านของท่านดรชาญวิทย์ก็อาจจะขอพักแล้ว อาจจะ พักแล้วก็มาดูเกมว่าจะเป็นอย่างไรครับในการที่จะเอาประตูคืนให้ได้ครับในเกมนี้ส่วนทางด้านของอดีตนักบอลทีมชาติไทยเองก็เปลี่ยนออกไปแล้วบางส่วนครับ
นี่นะสัญญาณควงนิ้วแบบนี้นี่คือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนเหมือนฟุตซอลเลยครับเพราะไอ้คนออกแล้วบอกอยากออกเลยเป็นทนละ ท่านชยพล เบอร์สามสิบแปดลงไปแล้ว
เอาละตัดเกมมาทางด้านขวาครับ ตอนนี้ก็พยายามโฟกัสอยู่นะครับว่าทางด้านของ คุณประทีปปานขาวก็ออกมาพักแล้วฮะมีคุณพลแล้วก็อาจารย์หมีครับยังอยู่ในสนามนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย นะ ตอนนี้ก็ทีมชาติค่อยๆพาบอลต่อขึ้นมาอ้าวเจาะช่องทางด้านซ้ายยังหนุนเกมไม่ได้คุณพลจะให้ต่อซ้ายก็ ไปเข้าทางของสมุย วี ไอ พี เอาละสมุย วี ไอ พี ครับให้ไปทางด้านใน ค่อยๆจ่ายช่องมาครับมาทางด้านของหมายเลขเก้าซ้ายเติมขึ้นมาไหลไปซ้ายแล้วก็กระชากบอลมากลางสนามครับบริเวณกลางสนามแล้วก็พยายามเหลือบมองด้านล่างมีใครบ้างไม่มีใครครับ พอไม่มีใครนี่อาจจะคิดถึงรองประกรณ์เลยครับ เอาละตัดเกมมาที่อาจารย์หมีแม่ตัดไปจังหวะนี้สวยครับแล้วมาบริเวณกรอบด้านขวาครับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดกระชากไขว้หลอกขวากระชากเข้ามาหลุดมาได้ในกรอบเขตโทษแล้วเหลือบมองจะยิงจังหวะนี้โกล เรียบร้อยครับมา อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
เนี่ยนะผมนึกถึงรองประกรณ์ผมเลยถ้าอยู่นะลูกนี้ไม่หลุดหมดโอกาสยิงถ้ารองประกรณ์จะสไลด์เข่าคู่เข้าไปเลยลูกนี้นะโอ้ย
โอ้โห ผมผมนึกภาพของการบรรยายถ้ารองสไลด์คู่นี่ลูกจุดโทษมานะ เอาละท่านดรชันวิทย์ครับสุดยอดครับในเกมวันนี้ครับที่ ลงเกมในสนามนานาชาติครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆป้ายของการแข่งขันครับที่เรามาใช้สนามกันที่นี่แห่งนี้ครับโดยเฉพาะ ทางด้านของคุณประพันธ์เอาละคุณระเบกแล้วครับผู้ตัดสินให้คุณระเบกอากาศร้อนมากจริงๆฮะ เอาละเดี๋ยวต้องคุยกับครูน้ำค้างนิดหนึ่งครับว่าในเรื่องของเกาะสมุยนี่ ในวันนี้
ค่ะ
และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลนานาชาติครั้งนี้นะคะ
ครับ บอกได้เลยว่าคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นทีมที่น่าชม
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทุกคนเฝ้ารอนะคะ
ครับ
ทั้งคนไทยเองแล้วก็ทั้งต่างชาติเองนะคะ
อิหร่านนะครับอิหร่านถือว่าเป็นแชมป์เก่า
อ่า
และอิหร่านเขามีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะอดีตด้วย
เป็นอดีตในนั้นด้วย
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าการจับฟุตบอลการกระชากฟุตบอลความเร็วรวมไปถึงทั้งเกมรับเกมรุกระบบของเขาเทคนิคสุดยอดแต่เราในฐานะคนไทย
ถือว่าเทคนิคต่างๆ ค่ะ
ก็ต้องเชียร์ไทยแลนด์
แน่นอนค่ะ
อืม ไทยแลนด์ก็จะมีอดีตนักฟุตบอลด้วย
ในทีมนั้นด้วยใช่ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันแข่งขัน
ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้จะมีประเทศอะไรบ้างคะที่จะลงแข่งในวันนี้
วันนี้อาจจะรอดูโปรแกรมนะครับเนื่องจากชิงที่สาม
ค่ะ
ก็จะมีอังกฤษเจอกับเกาะสมุย
อ่า อังกฤษเจอกับเจ้าบ้านนะคะ
อ่าสมุยก็คือเจ้าเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านโฮมทีม
นะครับก็ทีมสมุยทีมเจ้าบ้านก็ทีมของคุณพี่ประพันธ์
ใช่
และโกอู
ค่ะ
นะครับ ก็ดูว่าสมุยวันนี้จะคว้าอันดับสามได้หรือไม่
นะคะ แล้วเข้าไปชิงลำดับต่อไปนะคะ
ครับ คือคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
ค่ะ
ก็คือไทยแลนด์เจอกับอิหร่าน
ไทยแลนด์เจอกัน
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นระบบการจัดการจากสมาคมฟุตบอลอาวุโส
ค่ะ
ไทยนะครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากเชิญชวน นะครับครูน้ำค้างฮะบริเวณใต้สเตเดียม
ค่ะ
ก็จะมีจุดจำหน่ายของการจำหน่ายเสื้อชมรมรักโลกของเกาะสมุยเสื้อคอปกนะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยบาท
อ่า ค่ะ
อ่าเสื้อคอวีก็จะอยู่ที่สามร้อยบาท
ถือว่าเป็น
ครับ
ที่ระลึกนะคะในการแข่งขันครั้งนี้และก็โอ้มีหมวกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าหมวกแคปก็สองร้อยบาท
อ่ามีหมวกให้ด้วยยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ไม่ว่าทั้งผู้รับชมและก็ผู้ติดตามภาคสนามด้วยนะคะ
ครับผมก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณทางด้านหน้าก็จะมีไวๆ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คู่ประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ
ครับผมทำทำให้ดีทำให้ไว รีบไปกินไวๆบริเวณด้านหน้าครับฟรีครับฟรี
อ่าสโลแกนมาแล้ว ฟรีนะคะสำหรับอ่าได้เลยนะมื้อเที่ยงนี้สำหรับ
ครับ คน
เรา
ต้องบอกว่าไวๆนี่มาควบคู่กับรายการนี้ตั้งแต่วันที่หก
ค่ะ
มาจนถึงวันนี้รวมแล้วห้าวัน
ห้าวันอยู่เคียงข้างกันมาถึงฝนจะตกยังไงนะคะก็ยังอยู่กับเรานะคะ
ครับ ครับวันแรกๆก็จะเป็นไวๆผัดกะเพรา
อ่า
อ่าอร่อยวันที่สองเป็นไวๆต้มยำน้ำข้นวันที่สามก็จะมาเป็นไวๆบะหมี่แห้ง
อ่า
อ่าวันที่สี่ก็จะเป็นไวๆบะหมี่แห้งไวๆน้ำข้นแต่วันนี้
เป็นไว
เป็นไวๆรสลาบครับ
ๆว้าวไม่ธรรมดานะคะเป็นการ adapt อาหารสองอย่างเข้ามาไว้ด้วยกันนะคะ
ถูกต้องครับ แม่พอคุณบอกถึงอะแดปนี่ผมมองเลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูว่าอะแดปในสนามเป็นอย่างไร้
โอ ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ล่ะคะ
ตอนนี้ก็เป็นทีมชาติ สองศูนย์ ครับ
สองศูนย์นะคะ
ครับ
ว้าว
เอาละเห็นแวบๆแวบๆนี่ ก็ยังไม่ใช่นะ ผมพยายามมองนะฮะแต่มันก็ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ทีมสมุย
ไม่ใช่หมายถึงว่ายังไม่ใช่ท่านรองประกรณ์ไง อืม เพราะว่ารองประกรณ์นี่ลงในสนามนี่สีสันเยอะ
สีสันแฟนคลับเยอะค่ะแฟนคลับเยอะ
ใช่ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมีทั้งทางด้านของท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอชยพลก็ลงในสนามนะครับ
ค่ะ ถือว่าทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ทั้งฝ่ายภาครัฐฝ่ายเอกชนและหน่วยงานต่างๆนะคะเป็นการสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เอาละกลับมากลับเข้าสู่เกมการแข่งขันในครึ่งหลังครับหลังจากหมดเวลา ของคุณดิเบกครับ สามนาทีเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าในครึ่งหลังทางด้านของ วี ไอ พี สมุยจะสามารถเอาประตูคืนได้หรือไม่นะฮะจากอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้สมุยได้บอลมาต้องรอดูครับหมายเลขห้าสิบสองให้ไปเอาละแต่หมายเลขเก้าจ่ายทะลุช่องไป ไปเข้าทางของผู้รักษาประตูของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับออกบอลไปทางด้านขวาและคนที่อยู่ด้านหน้าของผมนี่หมายเลขสิบแปดหันหลังให้นั่นคือคุณปฏิปานขาวครับ โอ้โหนี่หันหลังให้อยู่นะนี่ถ้าไปดูในสมัยต้นๆนี่แกวิ่งร้อยเมตรนี่ไม่ธรรมดาเอาละได้บอลแล้วนี่ฮะปฏิปานขาวครับ ปฏิปานขาวดูลีลาของเขาเท้าซ้ายหลอกขวาแหมยกไป เอาละยังมีหนุ่มผมยาวมาบ้างครับอืมพยายามไปกดดันสมุยให้บอลช่องไปทางด้านในครับสี่สี่ เปลี่ยนไปทางด้านซ้ายครับคราวนี้ เอาละแหมบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาดูจังหวะบอลยาวบ้างครับยังคงเล่นบอลสั้นเอาละดูเหมือนคล้ายๆโกอูแต่ไม่ใช่ครับ แล้วก็เปลี่ยนมาขวา เอาละแหมพยายามโยกหลอกลีลานี่สี่สิบสี่ครับให้สั้นๆเอาละคืนหลัง แหมเกมมันแน่นเหมือนกันครับทางด้านของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ตั้งรับครับอ้าวแม่จังหวะนี้ครับอืมได้ฟาวล์ครับ ก็สำหรับในเกมวันนี้ครับก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางสมุยสตรีมทีวีครับอยู่ในขณะนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ทางไลฟ์สดอาจจะไม่ค่อยชอบในการติดตามผ่านทางมือถือ ก็สามารถเข้ามาในสนามครับสนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุยครับ เอาละให้ไปทางด้านขวา เซตสั้นๆเอาละผู้ตัดสินเป่า ฟาวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วฮะตลอดระยะเวลาของการแข่งขันครับก็มีประเทศอิหร่านอังกฤษสิงคโปร์ อินโดนีเซีย อาเซียนนะครับ ก็เข้ามาร่วมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีไทยแลนด์ มีสยามแล้วก็สมุยครับ เข้าไปร่วมในการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสห้าสิบปีครับ ผมเองก็ลืมบอกไปครับแหม เพิ่งจะได้ยินเสียงครับนั่นคือเสียงของท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโส นะครับ ซึ่งคุณเทพิทักษ์ จันทร์สุเทพนี่อยู่บริเวณทางด้านมานั่งครับตอนนี้ก็ยังชมเกมอยู่ในสนามในการวางแผนนะครับ เอาละเปิดบอลยาวมาทางด้านขวาครับ แหมเจาะช่องไม่ได้จริงๆครับทางด้านของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย เอาละ ทักษะเชิงชั้นค่อนข้างจะได้เปรียบครับแล้วมาอยู่ที่ทางด้านของคุณประทีปปานขาวไหลบอลไปสวยครับจ่ายไปเมื่อสักครู่นี้แหมไปเข้าทางของสมุย วีพีครับ เอาละตัดเกมมาได้ครับให้มาทางด้านขวาดึงจังหวะกดดันอ้าวไปเสียบอลให้อดีตทีมชาติไทยแล้วไปทำฟาวล์ครับสมุย วีไอพี เอาละมาอยู่ระยะนอกกรอบครับให้ไปทางด้านขวา แม่จ่ายช่องไปทางด้านใน มีเติมขึ้นมาครับแล้วดูจังหวะนี้กระชากเข้ามาไม่ได้ครับแล้วกลายเป็นว่าเข้าทางของสมุย วีไอพีขอที่จะพาบอลไปตีไข่แตกบ้างครับเอาละกระชากเข้ามาไปเสียบอลยาวให้ฝั่งทางด้านของอดีตนักบอลทีมชาติไทยเอาละทีมชาติไทยลุยขึ้นมาจ่ายทางด้านซ้ายประทีปปานขาวโยกหลอกสับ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 แม่จะให้เพื่อนไปทางด้านในแล้วก็ไปเสียบอลให้สมุย วีไอพีครับอยู่ทางด้านของหมายเลขสามสิบแปด ให้ไปทางด้านในเอาละเหลือบมองเหมือนกันครับมาทางด้านสามสิบแปดเอาละมาแล้วแล้วเปิดต่อไปแล้วคราวนี้ ไปเข้าทางของผู้รักษาประตู แหมจ่ายลึกเกินไปครับ เอาละยังคงกลับมาทางด้านของ ฝั่งอดีตนักบอลทีมชาติไทยครับ มาอยู่ที่อาจารย์หมีครับ
อย่าอย่าพ้นก็ได้สักโลอย่ายุดเลย
มาอาจารย์หมีรัตนะครับ เอาละให้บอลช่องมาแม่ แล้วดูจังหวะการหมุนบอลของ วี ไอ พี สมุยครับ ให้มาขวาว่างอีกแล้วครับเอาละเติมขึ้นมาทางด้านขวาแล้วก็จะจ่ายเข้าไปก็เข้าทางของ อดีตนักบอลทีมชาติไทยอีกแล้ว แม่เกมยังขาดจบสกอร์ครับฝั่งทางด้านของ สมุย วี ไอ พี บอลก็ยังโต้กลับมาที่คุณประทีปปานขาวไหลบอลมาที่เจ็ดสิบแปดขวาเติมขึ้นมาเป็นอาจารย์หมีอาจารย์หมีมองหาช่องหาเพื่อนหาคุณพลแล้วกลายเป็นว่าอีกคนหนึ่งครับแหมจับบอลกระชากมาทางด้านซ้ายบอลกลับมาที่คุณประทีปปานขาวประทีปประทีปประทีปโยกหลอกแหมสับสับสับนี่ลีลาของแก มันจริงๆฮะ ถึงถึงแม้ว่าอายุจะปาเข้าไปหกสิบกว่าแล้วก็ยังคงประคองได้เอาละอยู่ที่อาจารย์พลครับคนนี้อดีตกุนซือเมืองทองยูไนเต็ดครับ ให้ช่องไปที่อาจารย์หมีเอาละอาจารย์หมีได้บอลครับมาแล้วอดีตนักบอลทีมชาติไทยให้ช่องไปขวาและอาจารย์หมีเปิดช่องมาทางด้านซ้ายและเหลือบมองฉลามฉลามรอจิกจักจิกจักติดเครื่องแก๊สไม่ติดครับ รอโยกรอครับแล้วดูมาโอ้โหเปิดไซก้อยเข้าไปเข้าทางของสมุย วี ไอ พี ครับกลายเป็นล้ำหน้าของอาจารย์หมีครับ
ชัยพลครับชัยพลตรงไป
เอาละก็ได้สถานที่ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับในเกมวันนี้ ตอนนี้ก็แหมขึ้นเกมทางด้านขวาครับแล้วอยู่ที่ทางด้านของทีมชาติไทยไหลมาหน้ากรอบประตูเอาละอาจารย์พลยกมาที่ประทีปปานขาววิ่งเติมขึ้นไปในกรอบด้านซ้ายแล้วเหลือบมองจะคอสเข้ามาหน้ากรอบประตูไม่มีใครบอลยังอยู่ที่อาจารย์พลอาจารย์พลแหมไม่ปั่นครับมาให้อาจารย์หมีอาจารย์หมีขอปั่นนะครับแบบนี้เข้าทางของผู้รักษาประตู ก็ถือว่ากำลังหาเกมลุก บอลที่สามครับ เอาละเกมโต้กลับมาครับสมุย วีไอพีชิปสามเหลี่ยมแล้วก็โอ้โหชนคานครับ อืมไปชนคานแล้วก็ บอลออกหลังเลยครับเกือบจะได้ประตูตีเสมอแล้วครับทางด้านของ วี ไอ พี สมุยครับ ก็พยายามทำเต็มที่กันจริงๆครับในเกมวันนี้ครับ ก็บอลก็ยังคงอยู่ฝั่งทางด้าน ทีมชาติไทยครับทีมชาติไทย เอาละให้หลังมา พยายามหาช่องหาโอกาสครับ อาจารย์หมีแกก็โอ้โหฟิตจริงๆครับเกมวันนี้ครับอาจารย์หมีกับอาจารย์พล เจ็ดสิบเก้าอาจารย์หมี เอาละขึ้นเกมทางด้านขวาครับ มา ก็ ไปพลาดท่าครับจังหวะของ สมุย วี ไอ พี ไปกดดันครับ เอาละเจ็บครับทางด้านของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ลุกขึ้นมาไหวครับ ผู้ตัดสินเองก็พยายามไปดูแล ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ครับจะได้ชมใน คู่ของการแข่งขันครับ ชิงอันดับสามของฟุตบอลอาวุโสนานาชาติครับ เอาละแท็กไปเมื่อสักครู่จังหวะนี้สมุยตัดช่องมาแม่บอลยาวครับเข้าทางของผู้รักษาประตู อดีตทีมชาติไทยครับ ก็เล่นจังหวะเร็วให้ต่อทางด้านขวาและผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับก็ผลปรากฏว่า อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย เอาชนะ วี ไอ พี สมุยไปด้วยสองประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับเกมวันนี้นะครับอีกสนามหนึ่งสนามแฟนนะครับก็จะมีการแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับเวลาบ่ายโมงตรงสิงคโปร์เจอกับอาเซียน อินโดนีเซียเจอกับสยามนะครับ ส่วนทางด้านของสนามสมุยสเตเดียมนะครับหรือว่าสนามนานาชาติก็จะมีสมุยเจอกับอิงแลนด์ และตามด้วยไทยแลนด์เจอกับอิหร่านครับ